แล้วก็หมุน ดันเข้าไป อันนี้มีเจ็บอะไรไหมครับ วิธีแก้ hip impingement ซึ่ง key หลักก็คือกล้ามเนื้อกลุ่ม deep hip external rotator เนี่ยมันมีความตึงตัวมาก นี่แหละครับ คือมันเกาะอยู่ข้างหลัง ถ้ามันตึงตัวมากเนี่ยมันจะดึงหัวสะโพกไปข้างหน้าทำให้มันเจ็บได้งั้นวันนี้ผมจะสอนการตรวจการ release และก็การ retain ให้งอ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เรา ดึงเข้าหาคนไข้ จากนั้นหมุนออกนิดนึง แล้วก็หมุน ดันเข้าไป อันนี้มีเจ็บอะไรไหมครับ เสียดๆอะไรไหม การคลายนะครับ จากนั้นพอคลายเสร็จเรียบร้อยก็ retain โดยการฝึก core body ต่อนะครับ หรือจะฝึกกลุ่มพวก glute medius glute max เพิ่มเติมเข้าไปได้ แต่จะสอน core body ก่อนขาลอยขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ โอเค ค้างไว้ จากนั้นเนี่ยให้หายใจเข้าทางจมูกแล้วก็ออกทางปากยาวๆครับ control การหายใจ หลังพยายามกดพื้นนิดนึงครับ มันจะรู้สึกเกร็งๆส่วนนี้นะครับ ต้อง รู้สึกนี้ใช่ไหมครับ สรุปนี่คือเทคนิคเบื้องต้น มันมีอีกหลายๆเทคนิคนะครับ ให้เพื่อนๆนักกายภาพลองหยิบเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ